เอาละครับแต่ก่อนที่ไปพูดคุยกันก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับใครอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับทางเข้าอยู่หน้าช่องนะครับในช่วงของฟุตบอลโลกแบบนี้นะครับมีกิจกรรมสนุกๆให้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันมากมายนะครับมูลค่ากว่าหลายแสนบาทเลยทีเดียวหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับวันนี้นะครับทีมชาติอังกฤษทีมขวัญใจมหาชนนะครับจะลงเล่นเป็นเกมแรกโดยเจอทีมชาติอิหร่านครับตามการคาดการณ์ของผมนะครับเชื่อว่าทางเกเรตเซาเกตน่าจะใช้ระบบการเล่น 3-4-3 ระบบถนัดของเขานะครับโดยทางด้านผู้รักษาประตูนะครับในวันนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นทางจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับถึงแม้ว่าอารอนแรมเดลรวมไปถึงทางนิกโป๊ปจะผลงานดีก็ตามแต่ว่าทางจอร์แดนพิกฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตูคู่บุญของเกเรตเซาเกตครับส่วน3เซนเตอร์ครับวันนี้ลูกรักอย่างแฮร์รี่แม็กควายก็น่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงครับร่วมกับทางจอห์นสโตนอีกคนหนึ่งก็จะเป็นทางเอริกไดเออร์ส่วนวิงแบ็กด้านขวานะครับน่าจะใช้เป็นทางคีแรนทิปเปียนะครับวิงแบ็กที่ฟอร์มการเล่นนี่ถือว่าดีมากใน4ปีที่แล้วนะครับและตอนนี้ฟอร์มการเล่นก็กลับมาดีอีกครั้งหนึ่งกับสโมสรนิวคาสเซิลครับส่วนวิงแบ็กด้านซ้ายนะครับวันนี้ก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นลุคชอครับ ส่วนแผงมิดฟิลด์คู่กลางครับใช้เป็นทางดีแคลนไรท์แน่ๆแหละครับ1คนจะจับคู่ร่วมกับทางจูดบิลลิงแฮมนะครับซึ่งช่วงหลังฟอร์มการเล่นก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับโดยเฉพาะของทางจูดบิลลิงแฮมนะครับส่วนแผงเกมรุก3คนในวันนี้ครับด้านขวาจะเป็นบูกโยซาก้าส่วนด้านซ้ายครับก็จะเป็นทางไรฮิมสเตอร์ลิงและก็หน้าตัวเป้าจะใช้เป็นทางแฮร์รี่เคนครับและนี่ก็เป็นการคาดการณ์จากผมนะครับว่าอังกฤษน่าจะใช้ชุดนี้ในการลงเล่นประเดิมสนามเจออิหร่านในคืนนี้นะครับจากนี้ไปก็ต้องมาตามลุ้นตามเชียร์ต่อเลยครับว่าอังกฤษชุดนี้นะครับจะดีพอหรือเปล่านะครับที่จะก้าวขึ้นเป็นแชมป์โลกสมัยที่2หลังจากที่พวกเขารอคอยมายาวนานแสนนานจะทำได้หรือเปล่าในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ต้องมาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ฝากไว้เหมือนเดิมครับอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับทางเข้าอยู่หน้าช่องนะครับหากใครสนใจก็กดเข้ามาลุยกันได้เลยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ